สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการออกกำลังกายยามเย็น กับหมีพุงโต EP 2แล้วก็เริ่มนะครับ warm up warm up เลี้ยงบอลไปนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาเลี้ยงบอลไปซ้ายขวาซ้ายขวา วัวก็ดูงงๆนะ เด็กคนนี้เลยตกใจนะครับ เล่นอะไรกัน วิ่งเข้าไปฮะแล้วก็เหยาะเหยาะเหยาะ วิ่งเหยาะเหยาะเหยาะจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งจึ๊บจึ๊บจึ๊บจ็อกกิ้งกันไปนะ จ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง เสริมสร้างกำลังครับจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง มองไปอีตาหมีพุงโตนี่กระเพื่อมเลยฮะ ใส่เสื้อบางเชียวนะครับพุงกระเพื่อมแล้ว ก็โยกซ้ายโยกขวาเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
นะ
ลุกดิกลุกดิกกันไปนะฮะ ฝั่งวัวก็ไม่สนใจฮะ ทำอะไรก็ทำกันไป สลับซ้ายนะครับ มาขวาวิ่งสลับขาไปทางซ้ายยก ยก
ไปท่านี้
จึ๊บ1 2 3จึ๊บ1 2 3จึ๊บ กำลังเรียนรู้กันไปนะงงฮะ น้องงงน้องงง1 2จึ๊บ1 2 3จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บทำตามเลยทำตามเร็วครับ มาทางนี้ดูตัวอย่างให้ดีนะเดี๋ยวจะสอนให้ดูยืนตรงนี้ พร้อมแล้วก็จึ๊บ
ขึ้นหน้า
จึ๊บจึ๊บตามหน่อยจึ๊บตามหน่อยไม่จึ๊บครับยกยกได้ยกได้เอ้าอึ๊บอ้าว
ถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง
อ้าวอึ๊บอ้าว
ขึ้นหน้า
อ้าวอึ๊บอ้าวสนุกสนานกันไปครับยามเย็นๆอย่างนี้ครับออกกำลังกายได้เหงื่อ โยกเข้าไปโยกเข้าไปฮะอึ๊บ เผาผลาญแคลอรี่แบบเต็มรูปแบบนะครับแบบนี้ อ้าว
เอาอย่างนี้ ยกขา
หาลูกบอลมาหาลูกบอลมา
ฮึบ ฮึบ
ดออ้าวอ้าวส่งให้อ้าวตึมอ้าวอ้าวเตะแม่นด้วยอ้าว
หนึ่งสองสามฮึบหนึ่งสองสามฮึบ
อึ้มอ้าวลอยไปนู่นละอ้าวมาใหม่มาใหม่ เลี้ยงซิกแซกซิกแซก
สองสามฮึบ
หัดเลี้ยงซิกแซกนะครับตอนนี้ออกกำลังกายกันหัดเลี้ยงซิกแซก
หนึ่งสองสามฮึบเนี่ยมาเนี่ย
หัดเลี้ยงซิกแซก หัดเลี้ยงซิกแซก
ดูนะดูขานะ
เลี้ยงซิกแซกนะเลี้ยงซิกแซกดูตัวอย่างซิกแซกอย่างนี้อย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา มองไปพุงก็กระเพื่อมกันใหญ่แล้วมองไปพุงก็กระเพื่อมกันใหญ่ซ้ายขวาซ้ายขวา น้องบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแบบนี้ทำตามไม่ได้ละลองดูอีกทีหนึ่ง ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวากันไปอ้าวลองดู เอาเตะไปเอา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 
ไปหากัน โอ้โหเอา
กระโดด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 ดูทีนึง ออกกำลังกายยามเย็นแบบนี้ครับสบายๆครับตรงไหนก็ออกได้ครับ ยิ่งเรามีสนามหญ้าแบบนี้ก็สบายเรามีเพื่อนคือวัวมาผูกไว้นะวัวก็ฟังเพลงจากเราไปด้วยสนุกสนานกันเชียว มาซ้อมยิงประตูเดี๋ยวมาซ้อมยิงประตูกัน ครั้งแรกไม่เข้าครับครั้งแรกไม่เข้า
ตัวอย่างตัวอย่าง
ครั้งที่สองครั้งที่สองจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ทำตาม
พร้อมพร้อมเอาง้างง้างเตรียมเอาตึ้มเข้าไปเอาหูเข้าแล้วเสียบเสาหนึ่งนะเสียบเสาแรก เอาดอกไปดอกไปนะ เอาลองดูอีกครั้งหนึ่งลองดูอีกครั้งหนึ่ง จึ๊บจับจึ๊บจับซ้ายหรือขวาชนเข่า ครั้งนี้ไม่เข้าไม่เป็นไรเอาแก้มือใหม่นะ ไปเข้าไปเต็มแรงโอ้โหเสียบเสาสองเรียบร้อยนะครับ <laughs> ดีใจกันไปใหญ่ตบมือเย้ยวๆนะ ตึ้มเข้าไปเข้าไปอีกแล้วโอ้ฝีมือการยิงไม่ธรรมดาเชียว มาถึงจังหวะการ cool down นะ เล่นกันมานานแล้วก็ต้องพักผ่อนกันหน่อย cool down ยืดยืดยืดเอาจึ๊บเอาหัดเลียนแบบตามกันเอาจึ๊บจึ๊บเอาไม่ไหวเอาจึ๊บโอ้โห กล้ามเป็นมัดๆนะครับ ไม่ใช่กล้ามพ่อนะกล้ามลูกนะจึ๊บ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  ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นี่เนี่ยแหวกขาแหวกขาอย่างนี้เนี่ยทำได้ไหมทำได้ไหม ทำได้ไหมอันนี้เนี่ยปาดอย่างเงี้ยปาดอย่างเงี้ย ไม่ได้เหมือนเดิมนะก็จะงงงวยงงงวย <laughs> เอาฝากกันไปกับหัวเราะกันไปนะ เอายกขาขึ้นนี่ ยกขาขึ้นยืดเส้นยืดสาย ยืดเส้นยืดสายกันหน่อยทำงี้ดิยกขาได้ไหมเอาไม่ได้อ่ะงงงจะเอายังไงกันดี ฝากไปกับหัวเราะกันไปนะครับ สนุกสนานครับยามค่ำคืนนะครับยายออกกำลังกายแล้วตัวอย่างที่ดีนะนี่ยกเข่ายกเข่าขึ้นจึ๊บยกเข่ายกได้ไหมยกได้เอายืดเอาซ้ายเอาขวาเอาขวาเอาซ้าย เอาสลับกันไปเอาซ้ายทีอึบอึบอึบกิ๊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 บอึบอึบอึบโอ้ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาดึงนะดึงง้างหลังง้างหลังเอา ง้างหลังง้างอ้าวหัวทิ่มลงไป เล่นสะดุดกันไปใหญ่แล้วเล่นสะดุดกันไม่เป็นไรนะครับเอาไหม
นางไหวมั้ย
การยืดเหยียดแบบนี้ก็สุดท้ายก็เป็นการ cool down นะครับ warm กล้ามเนื้อที่เราออกกำลังกายมาอย่างหนักนะได้พักผ่อนนะสะบัดแขนสะบัดขานะครับ relax กันไปนะครับยามเย็นแบบนี้